สำหรับคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับหมวกไหมพรมฟรีอันนี้กันค่ะ มาจาก Tommy Play นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเขาจะมีชื่อว่า Tommy Knit Beanie ค่ะ เป็นหมวกไหมพรมถักแบบนี้เลยนะคะ ในการรับของฟรีนะทุกคนเราสามารถรับได้เนี่ยจาก map นี้เลยค่ะ เป็นการทำ quest นะคะใน map นี้ค่ะ มีชื่อว่า Tommy Play นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์แบบนี้นะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ในการรับของฟรีชิ้นนี้ทุกคนเราเนี่ยจะต้องเข้าไปเล่นเกมนะคะใน map Tommy Play ค่ะ ซึ่งณตอนนี้นะคะ ทุกคนมันอาจจะเกิดการบั๊กอยู่ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรานะคะ เข้าไปเล่นเกมค่ะทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้รับ badge มาค่ะ เพราะงั้นเนี่ยใครนะคะที่ไม่ได้รับ badge อันนี้มาเนี่ยที่เป็น badge สำหรับรับของฟรีนะคะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยทางเกมนะคะยังเกิดการบั๊กอยู่ค่ะ เพราะงั้นเนี่ยการรับของฟรีนะคะ อาจจะเกิดการล่าช้านิดหน่อยนะ แต่ว่าของใครนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้มากๆเนี่ยก็ลองเข้าไปเล่นนะคะ หลาย ๆ รอบกันก่อนค่ะ เผื่อว่าการบั๊กนะคะ มันอาจจะแก้แล้วเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ว่าการรับของฟรีเนี่ยเราต้องเล่นเกมนะคะทำอะไรบ้างค่ะ ในการรับของฟรีชิ้นนี้ทุกคนเมื่อทุกคนเนี่ยเข้ามาใน map แล้วนะคะ การรับของฟรีเนี่ยเรานะคะจะต้องเล่นมินิเกมค่ะจำนวนทั้งหมด สาม เกมนะคะ ให้ครบค่ะ โดยเรานะคะจะต้องชนะค่ะเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ในแต่ละมินิเกมค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะชนะครบเนี่ยทั้งหมด สาม มินิเกมนะคะ เราเนี่ยก็จะได้รับแบชมาค่ะ พร้อมกับของฟรีด้วยนะคะ ก็จะเป็นหมวก beanie นั่นเองค่ะ อันดับแรกค่ะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยกดที่ปุ่มด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นปุ่มด้านล่างค่ะมีปุ่มเดียวนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกต่อค่ะคำว่าโหมดนะคะแล้วก็เลือกต่อค่ะคำว่า freeze tag นะคะ จะเป็นโหมดการเล่นเกมค่ะ เมื่อมาถึงนะคะเราเนี่ยก็วิ่งนะคะเข้ามาที่วงกลมตรงนี้ค่ะ แล้วก็รอผู้เล่นคนอื่นนะคะ อย่างน้อยหนึ่งคนขึ้นไปค่ะ รอนะคะให้เข้ามาในวงกลมนี้ค่ะ แล้วก็รอเริ่มเกมได้เลยค่ะ เกมนี้เนี่ยเรานะคะต้องเข้าไปเล่นค่ะ ซึ่งมันจะมี สอง ฝ่ายนะคะ ทุกคนมันจะมีฝ่าย freezer นะคะ แล้วก็ฝ่าย runner ค่ะ ใครนะคะที่ได้เป็นฝ่าย freezer เนี่ยเรานะคะจะต้องเอาตัวเรานะคะไปแปะคนอื่นค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะคะแปะเขาได้เนี่ยเรานะคะก็จะเป็นฝ่ายชนะค่ะ ส่วนคนที่เล่นเป็นฝ่าย runner นะคะ เราเนี่ยจะต้องหนีให้ได้นะคะ หนีฝ่าย freezer ให้ได้ค่ะ โดยมันจะมีเวลานับถอยหลังนะคะ อยู่ที่ด้านขวามือบนค่ะ ทุกคนสามารถสังเกตได้นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นฝ่าย runner นะคะ เราต้องหนีให้ได้ค่ะ จนหมดเวลานะคะ ส่วนฝ่าย freezer เนี่ยก็จะต้องไปแปะอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ให้ได้ค่ะ ก่อนที่เวลานับถอยหลังทางด้านขวามือบนนะคะ จะหมดลงค่ะ ต่อมาค่ะสำหรับเกมที่สองนะคะ กดแบบเดิมเลยค่ะ เราเลือกโหมดนะคะเป็น race ค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกมที่สองกันค่ะ จะมีชื่อว่า บี เอ็ม เอ็กซ์ Race นะคะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยวิ่งเข้าไปในวงกลมนะคะ แล้วก็รอผู้เล่นคนอื่นได้เลยค่ะ และเมื่อเกมเริ่มขึ้นนะคะ เราเนี่ยก็จะต้องเป็นที่หนึ่งนะคะ เป็นที่หนึ่งให้ได้ค่ะ ด้านบนของจอนะคะ เขาจะมีบอกค่ะว่าเรานะคะ เป็นอันดับที่เท่าไหร่นะคะ ในขณะที่เล่นเกมอยู่ค่ะ อย่างหนึ่งทับสองนะคะ ก็หมายความว่าเรานะคะเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ส่วนผู้เล่นอันดับสองนะคะ ทุกคนก็คือยังตามหลังเราอยู่นะคะ ทางด้านขวามือบนนะคะ เขาจะมี lap ค่ะ ก็คือจำนวนรอบนะคะ ที่เราเนี่ยจะต้องเล่นให้ครบค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะเล่นรอบครบแล้วเนี่ย แล้วเรานะคะเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย เรานะคะก็จะมีสิทธิ์รับของฟรีชิ้นนี้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะสามารถสร้างเซิร์ฟส่วนตัวนะคะ แล้วก็เข้ามาเล่นกันได้ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะจะต้องให้ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเข้ามาด้วยค่ะ ใครนะคะที่มี ไอ ดี รองนะคะ หรือว่ามีเพื่อนเนี่ยก็ชวนมาเล่นกันได้นะคะ แล้วก็สลับกันเป็นที่หนึ่งนะคะ เพื่อมีสิทธิ์รับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เมื่อเกมจบลงเนี่ยเรานะคะจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เพื่อมีสิทธิ์รับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะต่อมาค่ะสำหรับเกมสุดท้ายนะคะ จะมีชื่อว่า Stunt Competition ค่ะ ทุกคนนะคะ สามารถวิ่งมาตรงนี้ค่ะ จะมีวงกลมนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปยืนรอได้เลยนะคะ แล้วก็รอผู้เล่นคนอื่นนะคะ เข้ามาเล่นกับเราด้วยค่ะ ในการเล่นเกมตรงนี้นะคะ เราเนี่ยจะต้องทำสกอร์นะคะ ให้ได้เป็นอันดับหนึ่งค่ะ ทางด้านซ้ายมือบนนะคะ เขาจะมีบอกอยู่ค่ะว่าเรานะคะทำคะแนนเนี่ยไปได้เท่าไหร่แล้วค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดที่ตัว Z นะคะ ทุกคนมันจะเป็นการกระโดดแบบนี้ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะได้รับคะแนนด้วยค่ะ โดยทุกคนนะคะจะต้องทำคะแนนเนี่ยให้ได้สูงสุดนะคะ จึงจะชนะค่ะ แล้วก็มีสิทธิ์รับของฟรีกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนว่าเล่นเกมนะคะ ทั้งหมด สาม เกมค่ะ เป็นมินิเกมนะคะ ที่เราบอกไปเลยนะ ก็จะมี Freeze Tag นะคะ บี เอ็ม เอ็กซ์ Race ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เป็นอันนี้ค่ะ Stunt Competition นะคะ พอเรานะคะทำครบทั้งหมด สาม อันแล้วเนี่ย เล่นเกม สาม เกมนะคะแล้วเป็นที่ หนึ่ง ค่ะ ทั้งหมด สาม เกมนะคะ เราเนี่ยจะได้รับแบชมาค่ะ จะเป็นแบชอันนี้นะคะ พร้อมกับของฟรีด้วยค่ะ เป็นหมวกไหมพรม beanie นั่นเองนะคะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะ ตอนที่เราเล่นอยู่เนี่ย ทางเกมนะคะมันติดบั๊กค่ะ คือเรานะคะเล่นเกมเนี่ยครบทั้งหมด สาม เกมแล้วนะคะ แล้วก็ชนะทั้งหมดแล้วค่ะ แต่ว่าเรานะคะยังไม่ได้รับแบชมาค่ะ เนื่องจากว่ามันบั๊กนะคะ ใครนะคะที่เป็นเหมือนกันเนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะคะ ก็คือรอเวลาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกลับเข้ามาเล่นใหม่ค่ะ รอทางเกมนะคะเขาแก้ไขก่อนค่ะ แล้วทุกคนนะคะก็จะได้รับของฟรีกันไปนะคะ โอเคทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะ ก็เพียงนี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายค่ะ